สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบหก นะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ วันนี้นะคะ บิวจะมี เรื่อง มาเล่านะคะ เกี่ยวกับความ รอบคอบ แล้วก็มีสติปัญญาที่เฉียบคมนะคะ เมื่อไม่กี่วันมานี้ค่ะ ก่อนที่ จะเข้าปีใหม่นะคะ ก็ได้นั่งสมาธินะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ทดลองกับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกหายใจ นะคะ การดูลมหรือการฝึกฐานของจิตนะคะ ให้มีกำลังที่เข้มแข็งแข็งแรงขึ้น แล้วก็ให้มีสติปัญญารอบคอบนะคะ แล้วบิวอะรู้สึกว่าบิวอะเป็นคนที่เหมือนวอกแวกอยู่ตลอดอะทุกคน วอกแวกคล้ายๆเหมือนแบบสมาธิสั้นอะเออเมื่อก่อนนะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีบ้างที่แบบวอกแวกอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยเหมือนเราก็โดนหรือระบบในเรื่องของการปล่อยวางเยอะมาก แล้วก็ในเรื่องของความคิดเยอะมาก ที่บิวเคยบอกไปเนาะว่าบิวเองอะ ก็เคยพูดว่าเออยังมีความคิดลบอยู่อะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ ก็เรียกได้ว่าโดนรื้อล้างทั้งระบบทุกวงจรเลยนะคะ <laughs> คือแบบว่าเออ Higher Self กับคุณรู้เนี่ยพาไป รื้อลากถอนโคนนะ เรียกว่าจัดระเบียบใหม่แบบแน่นๆนะคะ ต้อนรับ เดือนใหม่ ปีใหม่ นะคะ ก็เรียกได้ว่า สุดขั้วหัวใจของความเจ็บปวด แล้วก็สุดขั้วหัวใจของ การมีสติเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าบิวอะได้มาทบทวนตัวเองว่าปีที่แล้วอะบิวไม่ค่อยมีสติเลย เออแบบว่าไม่ค่อยแบบสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวอะไรเงี้ย แล้วก็พอมาเดือนนี้เนาะปีใหม่เนี่ยก็ทำให้บิวเนี่ยได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการฝึกสติด้วยอะไรเงี้ย เราก็ค้นพบว่าเออเนาะ ถ้าฐานของจิตเรามันไม่เข้มแข็งเนี่ย ไม่แข็งแรง ไม่แข็งแกร่งเนี่ย อะไรเข้ามาเนี่ยมันจะเปราะมากเลย เปราะบางมากเลย แล้วยิ่งเราเป็นจำพวกที่แบบรับพลังงานได้เร็ว แล้วก็แบบได้ไวอะไรเงี้ย คืออะไรเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่า ตายลูกเดียวนะคะ เพราะว่าในเมื่อฐานของจิตหรือจิตเนี่ยมันไม่เข้มแข็งเนี่ย การที่จะฝึกสมาธิต่อหรือการที่จะมา ยืนอยู่จุดนี้ทำงานอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย มันจะยากมาก แล้วมันจะแบบ มันจะ เปราะบางเนาะ เนี่ยใช้คำว่าเปราะบาง แล้วก็ บิวอะโดน ชำระล้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัย พังทลายนะคะ เรียกว่า พังทลาย <laughs> ของปีที่แล้ว แล้วก็มา ปีนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าฟื้นคืนพลังตัวเองนะคะ ก็มีหลายจุดนะคะ ที่บิวรู้สึกว่าเรายังไม่รอบคอบ บางครั้งเราก็รอบคอบไม่พออะไรเงี้ย อืม แล้วเราก็ เหมือนโดน higher self หรือว่าครูรู้ของเราเนี่ย ตักเตือนอยู่ตลอดนะคะ ในเรื่องของการมีสติปัญญา การ ไม่ฟุ้งซ่านนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดฟุ้งซ่าน คิดแล้วคิดอีก คิดวนคิดซ้ำเนี่ย มันคือการทำร้ายตัวเองนะ บิวบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยบิวเป็นมาก เป็นที่แบบคิดมาก คิดวน คิดเรื่องนั้น คิดเรื่องนู้น ส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องตัวเองหรอก เรื่องคนอื่น เออ นั่นแหละ เมื่อก่อนเลย แล้วทีเนี้ยเหมือนก็โดน เขาก็บอกว่า อืม ต้องกลับมาโฟกัสตัวเอง ต้องแบบว่าหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เหมือนคิดในแง่ที่บวกขึ้น แล้วก็ก็เข้าใจอะไรมากขึ้น จากที่เมื่อก่อนเนี่ย เราอาจจะไม่รอบคอบเลย อืม เรียกได้ว่า ขาดสตินะคะ ตอนนี้บิวก็ได้กลับมาฝึกสติ ฝึกฐานของสมาธิ ฐานของจิตเนาะ เหมือนบิวก็ต้องแบบมาเรียนรู้ เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยทุกคน <laughs> คือโดนรื้อทั้งระบบ แล้วก็แบบว่าให้มาเริ่มต้นใหม่ จุดเริ่มต้นใหม่ ซึ่งบิวก็ไม่ท้อหรอก เพราะว่า เออ เรียกได้ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่เหนื่อยมาก แล้วก็โดนกระแทก โดนเจอสิ่งต่างๆที่มาพังทลาย หมดสิ้นนะคะ หมดสิ้น เรียกว่าหมดสิ้น จนพอมาปีนี้เนี่ยก็ระหกระเหินนะคะ แล้วก็โดนล้างระบบใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดหรืออะไรก็ตามนะคะ ต้องระวังเรื่องของกรรมด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยคิดเรื่องของกรรมเลย ไม่เคยรอบคอบว่าเออมันมีผลกระทบนะอะไรเงี้ย เราก็เพิ่งมารู้กับทุกๆคนนั่นแหละ ไอ้ที่ทำคลิปมาก็คือก็ตกตะกอนเรื่องไหนรับรู้เรื่องไหนบิวก็ออกมาทำคลิปนะคะ อืม อย่างที่บอกว่าบิวก็ไม่ได้ทำคนเดียวหรอก ก็มีครูครูบาอาจารย์กับ Higher Self นะคะ เขาจะไกด์บอกทางเราตลอดอะไรเงี้ย แค่เราจะต้องมีสมาธิมากๆ แต่ถามว่าที่ผ่านมาทำไมบิวถึงแบบว่า เขาเรียกว่า อืม จะใช้คำว่าอะไรดีอะ ทำไมถึง ดูเหมือน เขาเรียกว่าอะไรวะ ดูเหมือนไหลลื่นเนาะ <laughs> ใช้คำว่าอะไรดีอะ เออ ดูเหมือนแบบว่า ติดต่อแบบฉาบฉวยนะ ไม่ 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 ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่ายังไงให้เข้าใจ เอาเป็นว่าเหมือนกับว่าปีนี้แล้วก็เดือนนี้เนี่ยเป็นปีแล้วก็เป็นเดือนที่ความรู้สึกอะไรชัดเจนมากนะคะ แล้วก็รับรู้พลังงานได้แบบเข้มข้นมาก อันนี้บิวไป healing มาด้วยนะ เออ ไป healing มาด้วยก็ ถ้าใครสนใจ healing นะคะ ก็เดี๋ยวบิวจะแปะข้อมูลไว้ให้นะ เผื่อจะได้ไปรักษาเยียวยาจิตใจกันนะคะ นั่นแหละ โอเค มาเข้าเรื่องก็ ได้มีการเหมือนดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ แล้วก็ในเรื่องของการฝึกสติเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลย ช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่าต้องมีวินัยมากๆเลยทุกคน เราอะเคยคิดนะว่า เฮ้ย ถ้าเราแบบ เราอยากขี้เกียจอะไรเงี้ย เหมือนแบบขี้เกียจได้ไหม หรือว่าอะไรได้ไหม คือ higher self ของเราอะ เขาจะมองว่า เออ ถ้าอยู่อยากจะแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ได้อยากอยู่ความทุกข์ตรงนี้แล้ว อยากหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง อยู่ต้องช่วยแบบ อยู่จะต้องช่วยให้ตัวของเราอ่ะ เออ ก็คือช่วยให้ตัว ตัวเราเองเนี่ย เข้าใจตัวเอง แล้วก็มีสติให้มากขึ้นโดยการทำสมาธิอะ ถ้าอยู่ไม่ทำอะ อยู่ก็จะล่องลอยแบบเนี้ย อืม เพราะว่าจิตของบิวอะ มันปวกเปียก เออ บิวยอมรับเลยว่าปวกเปียก คือถ้าใครได้ฝึกกรรมฐานฝึกสมาธิอะ บิวว่าบางคนอะเก่งกว่าบิวอีกนะ เออ แต่ว่า บิวอะโชคดีตรงที่ว่าบิวอะมีทีมงานที่มองไม่เห็นหรือว่ามีแบบ พลังงานที่มองไม่เห็นอะ เขาเอ็นดูเขาช่วยเหลืออะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นจากครูรู้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากอะไรเงี้ย ก็บิวก็ขอกราบขอบคุณนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นเบื้องหลังทางพลังงานที่คอยช่วยเหลือบิวเอาไว้นะ แล้วก็ บิวรู้สึกว่า เราอะเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรอะเราก็จะหลุดพ้นมาได้ตลอดเลยอะอืมก็เป็นความช่วยเหลือจากพวกเขาด้วยนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งอะเรารู้สึกว่าเหมือน เราก็ ครูท่านก็ช่วยเราแล้วอะไรเงี้ยว่าเออแบบอืมปกป้องคุ้มครองอะไรเงี้ย แล้วการที่เราจะขี้เกียจอะมันทำไม่ลงมันจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากออกมาบอกเรื่องราวที่เรา ได้มีประสบการณ์อะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังทุกคนจะเชื่อไม่เชื่อนั้นบิวไม่บังคับเนาะทุกคนมีอิสระเสรีภาพแต่บิวแค่เหมือนแบบแบ่งปันองค์ความรู้หรือว่าแบ่งปันสิ่งที่บิวเจอมาอะไรเงี้ยเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใน stage ไหนอย่างเงี้ยเราต้องฝึกอะไรอะไรเงี้ยอย่างของบิวเนี่ยอยู่ใน stage ที่โดนรื้อทั้งระบบรื้อใหม่ โดนตัดวงจรปิดวงจรปิดจบทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มา เริ่มต้นจากศูนย์ใหม่หมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาธิอะ จากเมื่อก่อนเนี่ยบิวเชื่อมต่ออะไรบิวมั่วตัวมั่วตัวไปหมดเขาก็ปิดเลยตัดวงจรซึ่งบิวเนี่ยตัดหมดเลยนะ เขาก็บอกว่าให้เลือกพลังงานที่เราจะสื่อบ้างให้เลือกพลังงานที่เราจะ connect ก็คือให้เราดูพลังงานที่เราจะเชื่อมต่อทุกคนเชื่อไหมว่า เบื้องหลังทางพลังงานเนี่ย เขาก็มีดีไม่ดีเหมือนมนุษย์ทั่วไปเลยนะอ่าก็จะมีพลังงานที่ดีหรือว่าไม่ดีแต่บิวจะไม่พูดเนาะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นวจีกรรมอะไรไปนะโอเคถือว่า เหมือนกับ ให้เราอะคัดสรรเลือก ที่จะติดต่อหรือจะพูดคุยหรือจะอะไรเงี้ยเออนั่นแหละทุกคนอย่าไปมั่วพลังงานหรือว่าอย่าไปแบบอันนั้นก็ได้อันนี้ก็ดีอะไรเงี้ยอย่านะคะเรื่องนี้คือควร ปกป้องตัวเองไว้เยอะมากๆแล้วก็ไม่ต้องไปอยากรู้ไม่ต้องอยากที่จะแบบว่าไปลอง อะไรที่มันพิสดารเลยนะอย่านะทุกคน เออแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีอะไรนะมันมี เรื่องเกี่ยวกับสารอะไรนะเหมือนกับว่าครูรู้ท่านอยากจะให้บิวพูดว่า เห็ดเหรอเออใช่เขาเหมือนพูดประมาณว่า ใครที่กินพวกสิ่งมึนเมาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะที่เป็นเกี่ยวกับมึนเมาหมดเลยอะ เออเห็ดเห็ดวิเศษอะไรอะแล้วก็อะไรนะ ตัวตัวกันอะ กันชงกันอะไรไม่รู้แหละอ่ะไอ้กันชงไม่รู้ไม่มันไม่เมากัญชาหรืออะไรเงี้ย เหมือนครูท่านบอกว่าถ้าใครยัง จะเดินทางเข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณอะถ้ายังใช้สิ่งพวกนี้อยู่อะมันไม่ใช่การฝึกตนแต่มันคือการทำร้ายตัวเองเพราะว่าขนาดแค่เราไม่มึนไม่เมาอะ เรายังขาดสติเลยเรายังไม่ค่อยมีสติเลย แล้วทุกคนคิดดูว่าถ้าเราไปกินเห็ดเมาแล้วเราอยากจะแบบไปติดต่อกับสิ่งนั้นสิ่งนู้นได้อะอันตรายนะถึงตายได้นะทุกคน คือแบบว่าเหมือนคุณรู้ท่านมาบอกสารเนาะแล้วเขาก็บอกว่าบิวพูดเรื่องนี้หน่อยเพราะว่า มันเหมือนมีกลุ่มคนไม่ใช่ไม่อยากพูดอย่างนี้เลยไม่อยากพูดคำนี้เลยคือมันเหมือนกับว่า เออ มันจะมีความเชื่อเนาะที่แบบว่าเออกินอันนี้แล้วเปิดจิตเปิดเปิดมั่วตายนะทุกคน ตายแล้วก็บอกเลยว่าจะกะพังนะบอกได้เลยว่ามันไม่ได้พังเพราะว่าตัวคุณนะแต่ไอสิ่งที่มันเข้ามาจากตอนที่คุณจิตหลุดนั่นแหละมันมาพังคุณเออนะคะเนี่ยแหละที่บอกว่าระวังไว้ขนาด เพื่อนๆทุกคนคิดดูนะขนาดเราอะเป็นมนุษย์ทั่วไปที่ไม่ได้ เมาหรือมึนเมานะ ทุกวันเนี้ยเรายังไม่ค่อยมีสติกันเลย <laughs> ถูกไหมเรายังยังเรายัง ควบคุมตัวเองได้ยากเลยไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลงเนี่ยทุกคนเห็นไหมแล้วถ้าเราอ่ะไปกินสิ่งมึนเมาอ่ะเพื่อหวังที่จะทำให้สมาธิได้อ่ะมันไม่ได้นะ ทุกอย่างมันต้องฝึกอย่าใช้ทางลัดเด็ดขาด ฝึกไปเลยอ่ะฝึกด้วยตัวเองอ่ะฝึกนั่งสมาธิกรรมฐานอะไรเนี่ยนั่งไปเลย สิบนาทีห้านาที วันละครึ่งชั่วโมงยังได้เลย บิวอ่ะฝึกทุกวันอ่ะครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง ช่วงนี้ก็ฝึกหนักหน่อยเพราะว่าครูรู้ท่านก็ ให้ฝึกแล้วอะไรเงี้ยให้ให้เริ่มละวางปล่อย ต้องมาเริ่มจากศูนย์นะคะอืมโดน กระเทาะอัตตาอีโก้องค์ไม่เหลืออะไรสักอย่างอ่ะหัวหงหัวโขนอะไรเอาออกหมดนะทุกคนเท่าเทียมกันหมดไม่มีใครสูงต่ำกว่าใคร นะคะ นั่นแหละค่ะก็ประมาณนี้เนาะที่ท่านอยากเน้นย้ำว่าเหมือนกับว่า ในกลุ่มบิวบิวเหมือนบิว ไม่บิวไม่อยากพูดเลยอะเออมันเอาเป็นว่ามันมีนะ ที่เขาใช้อะไรอะใช้สารอะไรในการนั่งสมาธิในการเคลียร์ปมในการเยียวยาบิวอยากจะบอกว่าอย่านะถ้าคุณจะเข้าไปเนี่ย มันคือการคุณดำดิ่งสู่ สู่สู่อะไรเลยก็ไม่รู้นะแล้ว มันยากนะถ้าคุณเผลอพลั้งเผลอตัวไปแล้วพวกของมึนเมา ไอสุราอะไรพวกนั้นอะมันก็ ก็ศีลห้าข้ออะ เออศีลห้าข้อก็อะไรอะที่เขามีก็เขาข้อห้ามก็เขาบอกมาแล้วเนาะว่าว่ามันไม่ดีมันไม่ควรเนาะ ก็ฝึกด้วยฝึกตนด้วยความสามารถของตัวเองเถอะฝึกตนด้วยความเพียรพยายามมานะอดทนมุ่งมั่น นะคะ เนี่ยแหละที่บิวโดนโดนรับข้อมูลมานะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือสติ สติ สติ แล้วก็สติ <laughs> นะคะ ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ย ผ่านพ้นมันไปด้วยศีลสมาธิปัญญา แล้วก็สติเหมือนที่ ผู้มีปัญญาท่านเคยบอกไว้เนาะ อืม ศีลสมาธิ สติปัญญา ความเพียร ความมุ่งมั่น มานะอดทน เดี๋ยวมันก็ถึงนะคะ ไม่ต้องไปรีบ ไม่ต้องไปรีบว่าแบบว่าฉันจะต้อง เก่งแล้ว ฉันจะอยากจะแบบสื่อสารนั่น สื่อสารนู่น ไม่ต้องนะ ทุกคน สำหรับใครที่อยากจะแบบติดต่อกับ Higher Self ได้หรืออะไรได้อะ ทุกคน อย่าไปลองนะ ไอสารเปิดตรงเปิดจิตอะไรนะ อย่าไปหาทำเด้อ ใช้ ใช้ ใช้ความที่เรา เป็นเราเนี่ยแหละ ใช้สมาธิ ใช้เซนส์สัญชาตญาณภายในเนี่ยแหละ ฝึกขัดเกลาตัวเองอย่างเงี้ยเนี่ยแหละ วิธีที่แบบธรรมชาติเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปสรรหา อะไรมากิน อะไรมาทำให้ สมองมันหยุดอะไรอย่างเงี้ย อืม ควร ใช้ความสามารถของตัวเองนะ เพราะว่า ถ้าคุณไปพึ่งสิ่งพวกนั้นน่ะ แล้ววันใดวันหนึ่งที่คุณไม่มีมันน่ะ คุณจะเรียกได้ว่า มันจะยากมาก เพราะว่าคุณไม่ได้เริ่มต้นจากความสามารถ ไม่ได้เริ่มต้นจากความ มุ่งมั่นเพียรพยายามอะมานะ อดทน ถ้าคุณได้ไปสิ่งนั้นน่ะ มันฉาบฉวย มันง่าย มันแบบ อุ้ย มันสบาย ฉัน เสพสิ่งนั้น กินสิ่งนี้ให้สมองมันดับไป แล้วก็ โอ้ ฉันไปท่องมิตินู่นนั่นนี่ จะบอกให้ คุณโดน เจาะ พลังงานได้ง่ายมาก แล้วก็ มันเป็นช่องโหว่ในการที่คุณจะไปเอาอะไรเข้ามาไม่รู้ เผลอๆนะ โดนครอบโดนคุม เรียกได้น่ากลัวนะ <laughs> ผมจะบอกให้ ไม่ใช่ว่า เป็นเรื่องที่ไม่ควรลองนะ อันนี้คุณท่านบอกมานะ ท่านเหมือนแบบให้ ให้ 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 นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง สติ การนั่งสมาธิ การมีความมุ่งมั่น เพียรมานะอดทน ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีทางลัดหรอก มีแค่ทางที่เราต้องเดิน ทางที่เป็นทางของเราอะ ทางลงทางลัดอะไรอะ มันฉาบฉวย คุณคิดว่าคุณจะไปถึงเร็วกว่าคนอื่นใช่ปะ แต่ไม่ มันหนักนะ มันจะช้าลงด้วยซ้ำ เออ เดินทางที่มัน เป็นทางที่ไกล แต่ว่ามันฝึกความอดทนให้เรานะคะ เดี๋ยวเราฝึกสมาธิ ฝึกตนไปเรื่อยๆ เราจะมั่นคง ความมั่นคงแข็งแรงของจิตเนี่ย มันจะมีมากกว่าการที่เรา ไปเสพสารเปิดจงเปิดจิตเห็ดเหิดอะไร กัญชงกัญชา อย่าไปหานะคะ อย่าไปหาทำดอกบงดอกบัว ก็มึนเมาอ่ะ อันนี้ บิวไม่ได้เป็นคนคิดเองพูดเองเออเองนะ อันนี้คือ สัญญาณหรือว่า จากเบื้องบนนะคะ ลงมานะคะ เขาบอกประมาณนี้ ก็ ฝึกด้วยความเพียรพยายามของเราเองนะคะ แล้วเราจะเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมั่นคงด้วยตัวเราเองเนี่ยแหละ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ อย่าไปพึ่งพาสิ่งพวกนั้นเนาะ อันนี้เหมือนเขา เอ่อ สายสัญญาณมาเนาะ สำหรับคนที่อาจจะหลงอยู่ในอบายมุข เอ้ย ไม่ใช่อบายมุขสิ หลงอยู่ใน อะไรสักอย่างนั่นแหละ ก็ทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่เกม มันเป็น มันไม่ใช่ของจริงนะคะ เรามาที่นี่เพื่อมา ทำความเข้าใจแล้วก็ปล่อยละวางทุกอย่างเนาะ เออ นะคะ ฝึกสมาธิ ก็ ดูลมนะคะ ตอนนี้เนี่ย ตอนที่บิวฝึกเนี่ย เขาก็ให้ดูเราดูลม ลมเข้าลมออก ให้หายใจลึก หายใจยาว อันนี้คือบิวต้องมาฝึกใหม่หมดเลย เพราะว่า เหมือนบิวอะ ฐานของจิตยังไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ เพราะว่าเรานั่งแล้วเราปล่อยอ๋องไง ปล่อยอ๋องแบบว่าปล่อยเอ๋ออะ <laughs> คนเข้าใจไหม แล้วบางครั้งอะเราปล่อยเอ๋อบ่อย คือแบบนั่งแล้วเอ๋ออะ นั่งแล้วแบบปล่อยว่างๆ อะไรว่างๆที่เคยไปดูคลิปไหม แล้วก็บอกว่าปล่อยว่างๆอะไรอะไรนั่นแหละ เออ นั่นแหละก็ มันไม่ใช่นะทุกคน อย่า อย่านั่งสมาธิแบบอ่องๆ เออๆนะ มันอะไรเข้ามาก็ไม่รู้นะ บิวจะบอกให้ คือนั่งเนี่ยต้อง อ่ะ มันจะมีนั่งแบบ รู้เนื้อรู้ตัว ดู ดูที่ธาตุทั้งสี่อะไรนะ ดินน้ำลมไฟอะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วก็ดูจิต เอาจิตออกมาดูอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะมีวิธีอยู่นะทุกคน เอาเป็นว่า ทุกคนก็ลองหาดูอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีแต่ง่ายที่สุดที่บิวถามกับครูท่านมาแล้วนะ ก็คือการ ดูลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ปลายจมูกของเราจับที่ลมหายใจ แล้ว หายใจ ยาวลึก ช้า ไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องรีบแบบ ไม่ต้องรีบหายใจ หายใจช้าๆก่อน ช้าๆยิ่งดี ยิ่งลึก ยิ่ง ยิ่งแบบ ยิ่งมีสตินะคะ มันละเอียด เออ อันนี้ได้มาจากครูรุนะคะ <laughs> ไม่ได้แบบเก่งกาจอะไรหรอก อืม ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนในช่วยนะคะ ก็หายใจเข้าแล้วก็แบบ ใครจะกั้นก็ได้ ไม่กั้นก็ได้ แล้วแต่เลยนะ เขาจะให้ความอิสระสำหรับบิวมากนะ ครูรุที่บิวถามเนาะ เขาบอกว่าหายใจเข้าลึกช้าละเอียด แล้วก็หายใจออก จะทางจมูกปากก็ได้แต่ว่า มันไม่มีตายตัว เอาเป็นว่าทุกคนลองไปปรับใช้ แล้วก็ให้มันเข้ากับตัวเองดีกว่า เออนะ แต่ละการสมาธิจะเดินจงกรมก็ได้ เดินสัมผัสกับพื้นหญ้าเท้าเปล่า แล้วก็เดินจงกรม เดิน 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 ไม่ต้องมีแบบแผนอะไรเยอะหรอก ก็หายใจ หายใจ คือถ้าใครนั่งสมาธิไม่ได้ คือถ้าการที่เรามีสติ เราอาจจะแบบไม่ต้องจำเป็น ต้องแค่นั่งเนาะ เราอาจจะเดินจงกรมก็ได้ หรือว่าภาวนาก็ได้ หรืออะไรก็ได้ ทุกคนลองดูนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ วันนี้บิวก็ใช้สัญญาณเกี่ยวกับการมีสติอยู่ตลอดนะคะ ก็สมาธิเรานั่งเพื่อเราให้เราได้สติเนาะ มันไม่ใช่ จุดตายตัว การมีสติมันมีหลายวิธีมากนะคะ ก็สำหรับวันนี้น่าจะมีประมาณเท่านี้นะคะ ที่ เอ่อเป็นข้อความหรือสารนะคะสำหรับนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนฟังจนจบนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ